อืม หวานพี่น้อง หอยนางรมอืมอืม กระถิน อืม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับผมวันนี้มาพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับวันนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินหอยนางรมพี่น้อง ยำหอยนางรม หรือว่าหอยนางรมทรงเครื่องพี่น้องมาสิบแซ่บบ่าวบ้านนาพี่น้องอุ้ย ผักบ่าวบ้านนาที่มียอดกระถินพี่น้องยอดกระถินอ่อนๆกับบักถั่วเนี่ยพี่น้องบักแตงนำกับลูกโดดมาแกมพี่น้อง โรยด้วยหอมเจียวพี่น้อง ได้สตรอเบอรี่มานำพี่น้องงามๆฉ่ำๆเลย อืม ซีฟู้ดเอาลาดเลย หอยนางรมเฮาครับพริกเผานะพี่น้อง พริกเผาครับ หอมเจียวครับพี่น้องอ่ะนี่ ใส่อีกเลยนี่ แซ่บๆพี่น้อง ฉ่ำๆเลยหวานๆพี่น้อง หอยนางรมทรงเครื่องพี่น้องหรือว่าหอยนางรม ยำไปเลยพี่น้องนี่ อืม มาพี่น้องมา อืม หวานพี่น้อง หอยนางรมอืมอืม กระถิน อืม อืม แซ่บคักครับ สุดยอดเลย ทีเด็ด แซ่บๆกันครับโอ้ย ตัวนี้ผมขอไปน้องหวานจ่วยๆเลย อืม อืม อืมอืม แกมลูกโดดน้ำพี่น้อง แซ่บๆ ใส่กันอย่างกระถินอ่อนๆ อืม คักหลายพี่น้อง อืม เป็นดำเลยพี่น้อง คุกคิกคุกคิกเลย โรยหอมเจียวนะพี่น้อง พริกเผานำแซ่บๆ อืม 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 แซ่บพี่น้อง ตัวใหญ่ อวบๆขาวๆ สดเนื้อหวานพี่น้อง ฉ่ำๆ อืม แซ่บบ่ค่อยแล้วครับ อืม อืม คุณพี่น้องตัวใหญ่เลย อืม พริกเผาเนี่ย หอมเจียวนำ อืม อืม เนื้อหวานดีครับ อืม อืม โดด อืม แซ่บครับ แซ่บเข้ากันนะครับ อืม หอมเจียวนี่ขาดบ่ได้พี่น้อง พริกเผาเนี่ยโอ้ยสุดยอดหลาย มาพี่น้องมาแซ่บกัน อืม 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 สุดยอดแฮงพี่น้อง สดแห้งครับ หวานพี่น้อง อืม อืม ใส่หน่อยผักกระถินอ่อนๆโอ้ย เข้ากันปานหยัง อืม ตัวใหญ่เลยพี่น้อง อืม แบบใส่ใหญ่เลยครับ อืม สุดยอดครับ แซ่บแฮง อืม ก็ปกตินี่ ถือกันคักครับ อืม กระเทียมอ่อนๆ หวานเข้ากันครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ หวาน อืม ฟินครับ อืม สุดยอดพี่น้อง มันพาพี่น้องมากิน อาหารทะเลพี่น้อง เมนูทะเล เมนูซีฟู้ด หอย หอยนางรมทรงเครื่องหรือว่ายำหอยนางรมพี่น้อง ใส่ใหญ่อวบๆ เนื้อเด้งๆมันหวานพี่น้อง อืม อืม แซ่บคักครับ สุดยอดแห้ง ใส่ลูกโดดน้ำพี่น้อง นะครับ อืม ละมุนลิ้นมากครับ สดเนื้อจะหวานแห้งพี่น้อง อืม อืม กินครับ ผักกระถินเนี่ย ถั่วน้ำแตงพร้อมพี่น้อง กรอบๆหวานๆใส่กัน สุดยอดครับครับโอ้ย ใส่ไปแล้วนะพี่น้อง อีกก่อน จวดแซ่บๆพี่น้อง อืม สุดยอดครับ ฟินหลาย หวานจ่วยๆเลย อืม อืม แซ่บบ่ค่อยแล้วครับ แซ่บแห้ง เครื่องนี่แบบแน่นๆเลย แน่นๆ อืม อืม ผักกระถินนี่ หวานเข้ากัน อืม อืม ใส่ลูกโดดนำ พริกรอ อืม แซ่บบักอย่างคักนะครับ อืม อืม ตัวยังไงฉ่ำๆมันหวาน อืม เป็นซีฟู้ดที่กลมกล่อมมากๆพี่น้อง เมนูหอย แซ่บๆ ถึงพริกถึงเครื่องพี่น้อง สุดยอดครับ อืม อืม ใส่พริกเผาหอมเจียว ซีฟู้ดนำพี่น้อง แซ่บๆเลย อืม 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 แซ่บคักครับ อืม ได้สตรอเบอรี่มาล้างปากนะพี่น้อง ล้างคาวดับคาว อืม ฉ่ำๆพี่น้อง หวานแซ่บ อืม สดๆจากสวนเลยพี่น้อง อืม ฉ่ำมากครับ ใส่ใหญ่ๆเลย อืม แซ่บพี่น้อง หอม ออกเปรี้ยวนิดๆ อืม อืม สุดยอดครับครับแซ่บครับ อืม สุดยอดพี่น้องแซ่บคักหลาย หอยนางรมทรงเครื่องพี่น้อง หรือว่าเป็นยำแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องพี่น้อง เป็นเมนูซีฟู้ดพี่น้องเป็นเมนูทะเลมันแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับผมกับได้สตรอเบอรี่มา แก้คาวนะพี่น้องมาล้างปากนะพี่น้องแซ่บๆผลไม้ แต่เป็นเมนูแซ่บมาฝากพี่ตอนน้องครับผมเอาก่อนจากลาก็คือเก่าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel ไว้นำเลยครับผมขอบพระคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์หลายๆครับผมที่ ติดตามรับชมบ่าวบ้านนาครับผม เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาต้องขอตัวแล้วครับผมสวัสดีครับ